สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องหนุ่มเนาะไล่ดูช่อง YouTube นะคะ ของพี่มิ้นเนาะคือเป็นไอรอนของน้องหนุ่มนะคะ คือชื่อช่องไอโรมอโลนค่ะ เขาออกคลิป ว่าเป็นครั้งสุดท้ายเป็นคลิปสุดท้ายเนาะที่เดินทางนะคะ คือพี่มิ้นเขาทำช่อง YouTube มานานเป็นสิบปีแล้วเนาะคงจะถึงจุดอิ่มโตแล้ว อยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง เห็นพี่เขาพูดว่าทริปหน้าพี่เขาจะไปเที่ยวรอบโลกนะคะ โดยที่ไม่ใช้เครื่องบินค่ะ คงจะเดินทางแบบรถต่อรถ หรือลงเรือไปเรื่อยๆค่ะโดนรอบโลกแล้วก็คือโอกาสปิดท้ายช่อง YouTube พี่เขาเลิกทำต่ออาจจะไปทำอย่างอื่นแทนค่ะ ที่น้องหนุ่มวันนี้อยากมาพูดถึงช่องพี่มิ้นนะคะ ไอลมไอโรค่ะ เพราะรู้สึกเสียดายมากๆค่ะ ถ้าพี่เขาไม่ทำช่องต่อเนาะคือเป็นช่องที่น้องหนุ่มชอบดูมากๆเลยค่ะ เป็นไอรอนทุกๆอย่างที่ไล่ดูในช่องพี่มิ้นค่ะ เพราะรู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆค่ะ เดินทางไปทั่วโลกรอบโลกนะคะ คนเดียวค่ะ ไปไกลๆอันตรายลำบากมีทุกอย่างแต่พี่เขาไม่กลัวค่ะ ไปได้หมด ไล่ความรู้ตามพี่เขาไล่เห็นประเทศที่เราไม่เคยเห็นค่ะ ภาพบรรยากาศสวยๆพี่เขาตัดต่อออกมาดีมากๆค่ะ พี่มิ้นเป็นแรงบันดาลใจ เชื่อว่าทุกคนที่ทำช่อง YouTube ก็ต้องคิด อยากเก่งน้อยอยากทำไร่แบบพี่มิ้นค่ะ ปกติเห็นยูทูบเบอร์สายลุยที่ไปทั่วโลกจะมีแต่ผู้ชาย แต่ผู้หญิงก็เห็นพี่มิ้นนี่แหละสุดยอดที่สุดค่ะ ช่วงที่พี่มิ้นเดินทางไปพม่าถ่ายทำคลิปท่องเที่ยวในพม่าคนพม่าชอบมากๆค่ะ และก็ดีใจมากๆค่ะ ที่พี่มิ้นอามาเที่ยวในพม่าค่ะ พากันโพสต์ขอบคุณที่พี่มิ้นมาเที่ยวพม่า เอฟ ซี พี่มิ้นทางผังพม่าก็มีเยอะค่ะ เขาเห็นพี่มิ้นเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งเก่งมากไปทั่วโลก เขาดีใจที่พี่ไปเที่ยวถ่ายทำประเทศเขาออกลงช่อง YouTube ให้คนดูทั่วโลกค่ะ จากใจความรู้สึกน้องหนุ่มก็เสียดายมากๆค่ะ ถ้าพี่เขาไม่ทำ YouTube ต่อค่ะ ขาดต้นแบบแนวทางให้ได้เรียนรู้ น้องหนุ่มอยากเก่งเหมือนพี่เขามากๆค่ะ แต่คงไล่แค่ผ่านค่ะ ความรู้ความสามารถเราไม่ถึง เชื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยที่ไล่ดูช่องพี่มิ้นก็คงเสียดายเหมือนกันค่ะ ประเทศไทยมีผู้หญิงที่เก่งๆในการทำงานในการบริหาร รวมทั้งเป็นไอดอลเด่นๆในด้านต่างๆเยอะๆมาก เป็นต้นแบบให้ผู้หญิงประเทศเพื่อนบ้านไล่ศึกษาเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะด้านบ้านเมือง นักกีฬาด้านบันเทิง ดารานักร้อง หรือคนทำสื่ออย่างช่อง YouTube มีคนเก่งเยอะๆ อยู่ต่างประเทศก็มีค่ะ พี่มิ้นคือไอดอลของน้องหนุ่มและใครหลายๆคนค่ะ การทำช่อง YouTube ต้องอาศัยกำลังใจและความพยายามมากๆค่ะ แล้วก็เราต้องทุ่มเท ทั้งการคิดคอนเทนต์ไอเดียต่างๆ แล้วการถ่ายทำตัดต่อค่ะ เราต้องมีใจรัก กว่าจะไล่คลิปภาพสวยๆ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ไล่ชม น้องหนุ่มไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เรื่องในการถ่ายคลิป YouTube ค่ะ น้องหนุ่มอาศัยเรียนรู้จากพี่ๆคนไทยค่ะ เป็นตัวอย่างค่ะ รู้วิธีการทำจากพี่คนไทยส่วนมาก แล้วก็มีพี่สาวคือพี่ใหม่เชียงตุงค่ะ เป็นครูสอนทำ YouTube คนแรกของน้องหนุ่มค่ะ ทำให้รู้จักโลกกว้างขึ้นค่ะ ไล่พัฒนาความสามารถเรียนรู้อะไรให้ใหม่ๆ จากเด็กบ้านนอกกระโปโลคนหนึ่งค่ะ ไม่มีความรู้อะไรเลย พูดภาษาไทยก็ไม่ชัด อ่านไล่แต่ก็ไม่หมด มีมือถือแค่เครื่องเดียว หัดเรียนรู้การตัดต่อจากคลิปช่อง YouTube แล้วก็มาฝึกเอาจากมือถือที่เรามีอยู่ค่ะ ทุกอย่างที่เรามีที่เราทำไร่ตอนนี้คือเราไล่เรียนรู้มาจากต้นแบบ คือพี่ๆจากประเทศไทยค่ะ คนเก่งๆที่อยู่ผังไทยคอยบอกสอนให้บางครั้ง พูดอะไรผิดเข้าใจอะไรผิด หรือทำแล้วดูไม่ดีก็จะมีพี่คอยทักมาบอก หรือเตือนเราให้ระวังทำให้เราเก่งขึ้นบ้าง ที่น้องหนุ่มเนาะมีทุกวันนี้นะคะ ที่มาไกลไล่ทุกวันนี้เนาะก็อยากขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ใหม่พี่สาวคนสวยมากๆเลยนะคะ ที่สอนน้องหนุ่มมาโดยตลอดค่ะ เป็นทั้งครูและเป็นทั้งพี่สาวนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็สอนน้องหนุ่มมาโดยตลอดค่ะ เรื่องการ YouTube เนาะเรื่องการ ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยมากๆเลยค่ะ ที่ support น้องหนุ่มมาโดยตลอดนะคะ ที่เป็นกำลังใจเนาะแล้วก็สอนน้องหนุ่มมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปน้องหนุ่มและก็ให้กำลังใจน้องหนุ่มมาโดยตลอดค่ะ ถ้าไม่มีพี่ๆเนาะคนไทยหรือว่าพี่ๆ เอฟ ซี ต่างประเทศหรือว่าทุกคนเนาะน้องหนุ่มก็ไม่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามน้องหนุ่มเนาะ น้องหนุ่มเป็นกำลังใจให้คนที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาใหม่ๆเนาะอย่าเพิ่งท้อนะคะแล้วก็พยายาม อดทนเนาะทำไปเรื่อยๆค่ะก่อนน้องหนุ่มเนาะจะผ่านช่อง YouTube นะคะคือไม่ง่ายเลยค่ะคนอื่นเนี่ยเขาหนึ่งเดือนเขาก็ผ่านแล้วเนาะน้องหนุ่มเนี่ยสามเดือนนะคะเพิ่งผ่านผู้ติดตามค่ะกว่าจะเอ่อช่างรายไล่ไล่เนี่ยคือ เกือบครึ่งปีเลยนะคะกว่าเออเราจะไล่เงิน YouTube แบบเป็นปีเลยค่ะกว่าจะผ่านนะคะขอบคุณพี่ใหม่นะคะที่ทำให้เอ่อน้องหนุ่มเนาะเอ่อเก่งขึ้นแล้วก็ มีทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ support ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะคนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆค่ะตอนที่น้องหนุ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะถามว่าท้อไหมนะคะคือมีท้อบ้างค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่คนไม่รู้จักด้วยเนาะกว่าผู้ติดตามจะมาติดตามเรานะคะแต่ละคนแต่ละพันนะคะไม่ง่ายเลยค่ะ คือเราต้องพยายามมากๆเลยค่ะ ถ้ามีคนดูน้อยหรือว่าวิวน้อยนะคะเราก็ไม่ค่อยไล่ตังค่ะเอออย่างเช่นน้องหนุ่มเนาะบางทีเออมีคนวิวน้อยนะคะบางเดือนก็ไล่ตังบางเดือนก็ไม่ไล่ตังค่ะวันเดือนก็สองเดือนไล่ครั้งหนึ่งบางเดือนก็สามเดือนไล่ครั้งหนึ่งนะคะล่าสุดอ่าล่าสุดนี้นะคะสามเดือนค่ะกว่าจะไล่ครั้งหนึ่งนะคะถ้าวิวเยอะก็ไล่ทุกเดือนอยู่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เริ่มทำช่อง YouTube เนาะแล้วก็ วิวน้อยอะไรประมาณนี้นะคะสู้ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะถ้าพี่ เอฟ ซี เนาะสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปน้องหนุ่มไว้ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาดูคลิปช่องน้องหนุ่มเชียงตุงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ